แนน หญิงสาวอายุ สิบหก ปีอ่อนหวานใฝ่ฝันถึงความรักโรแมนติก คุณอาจ ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปีดูดีมีเสน่ห์แต่แอบเจ้าเล่ห์ ฉาก โรงเรียนมัธยมร้านกาแฟ บ้านแนน แนน ฉันอยากมีความรักแบบในหนังแบบที่พระเอกมาช่วยนางเอกแบบที่ได้จับมือกันเดินเล่นแบบที่ได้จูบกันใต้แสงจันทร์ คุณอาจ สวัสดีครับน้องน่ารักจังเลยเรียนอยู่ที่นี่เหรอครับ แนน ค่ะฉันเรียนอยู่ที่นี่ คุณอาจ ผมชื่ออาร์ตทำงานอยู่แถวนี้ว่างๆเราไปไหนด้วยกันบ้างไหมครับ แนน นี่แหละ ความรักในฝันของฉัน คุณอาจ อย่าเยอะได้ไหมฉันเหนื่อย แนน ฉันแค่ ฉันแค่ คุณอาจ อย่ามาทำเป็นงอแงเดี๋ยวฉันก็ไม่รักแล้วนะ ตอนจบ แนนรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังเชื่อว่าคุณอาจรักเธอ เธอยังไม่รู้ว่าความฝันสีชมพูของเธอจะกลายเป็นความจริงที่โหดร้าย ร้าว คุณอาจ วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ แนน ทำไมทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน คุณอาจ ก็ฉันเบื่อเธอแล้วไงไปหาคนอื่นใหม่เถอะ ทำไม ทำไมทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ฉันทำอะไรผิด เพื่อน แนนเธอเป็นอะไรดูซูบผอมลงไปเยอะเลย แนน ฉัน ฉันไม่เป็นไรหรอก ครู แนน ตั้งใจเรียนหน่อยสิเธอไม่สนใจเลย ฉันทำอะไรผิด ทำไมทุกอย่างถึงแย่ขนาดนี้ฉันอยากหายไปจากโลกนี้ แม่ แนนลูกแม่เป็นห่วงนะลูกเป็นอะไร แนน จิตแพทย์ จากอาการที่แสดงเธอมีอาการซึมเศร้าเราต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ตอนจบ แนนอยู่ในสภาพที่แย่มากครอบครัวและเพื่อนๆพยายามช่วยเหลือแต่แนนก็ยังไม่ยอมรับความช่วยเหลือเธอจมอยู่กับความมืดมนและความสิ้นหวัง จิตแพทย์ แนนคุณรู้สึกอย่างไรบ้างในช่วงนี้ แนน ดีขึ้นบ้างค่ะ แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกแย่เหมือนเดิม จิตแพทย์ มันเป็นกระบวนการอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปคุณต้องให้เวลาตัวเองในการเยียวยา ฉากเปลี่ยน อนาคตแนนเรียนจบและได้งานทำเธอมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ลืมประสบการณ์ในอดีตเธอใช้ประสบการณ์นั้นเป็นบทเรียนและแรงผลักดันในการมีชีวิตที่ดีขึ้น ตอนจบ แนนยังคงต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดและความทรงจำแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและช่วยเหลือผู้อื่นแสงสว่างริบหรี่เริ่มส่องสว่างขึ้นมาในชีวิตของเธอ แนนกำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณอาจเธอได้รู้ความจริงบางอย่างที่เกี่ยวกับเขาที่ทำให้เธอเจ็บปวดและโกรธแค้นมากขึ้น แนนพบข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายของคุณอาจและหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขาเคยทำร้ายผู้หญิงคนอื่นๆมาก่อน แนนเริ่มวางแผนแก้แค้นเธอใช้ความรู้และความสามารถในการเก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อนำไปแจ้งความดำเนินคดี ฉากเปลี่ยนศาลแนนให้การต่อหน้าผู้พิพากษาเธอเล่าถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ ฉากเปลี่ยน บ้านแนนแนนนั่งอยู่คนเดียวเธอรู้สึกโล่งใจแต่ก็ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจอยู่บ้าง ฉันทำไปแล้วฉันแก้แค้นได้แล้ว แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ความเจ็บปวดยังคงอยู่แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันควบคุมชีวิตฉันอีกต่อไป แนนเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเธอใช้ประสบการณ์ที่เจ็บปวดเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงและการล่วงละเมิด แนนพบว่าการแก้แค้นไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขแต่การให้อภัยตัวเองและการก้าวไปข้างหน้าต่างหากที่ทำให้เธอได้พบกับความสงบสุขในที่สุดอ่านไปคุณอาจเริ่มรู้สึกสำนึกผิดเขาคิดถึงสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปเขาทำร้ายจิตใจแนนและทำให้ชีวิตของเธอพังทลาย คุณอาจเริ่มเขียนจดหมายขอโทษแนนแต่เขารู้ว่าคำขอโทษของเขาอาจจะไม่สามารถเยียวยาบาดแผลที่เขาได้สร้างไว้ ฉากเปลี่ยน ห้องขังคุณอาจอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเยียวยาจิตใจเขาพยายามเรียนรู้ที่จะเข้าใจและให้อภัยตัวเอง ฉากเปลี่ยน ห้องขังคุณอาจเขียนจดหมายถึงแนนอีกครั้งครั้งนี้เขาเขียนด้วยความจริงใจและสำนึกผิดอย่างแท้จริง ตอนจบ คุณอาจยังคงต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจและแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้พบกับความสงบสุขและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แนนเริ่มบรรยายเธอเล่าถึงชีวิตในวัยรุ่นความฝันและความผิดหวังเธอเล่าถึงความสัมพันธ์กับคุณอาจและการถูกทำร้ายจิตใจ แนนเล่าถึงกระบวนการเยียวยาและการก้าวไปข้างหน้าของตัวเองเธอเน้นย้ำถึงความสำคัญของการขอความช่วยเหลือและการรักษาตัวเอง แนนให้คำแนะนำแก่นักเรียนเกี่ยวกับการป้องกันและการรับมือกับปัญหาต่างๆ เช่นการถูกทำร้ายหรือการล่วงละเมิด แนนบอกนักเรียนว่าพวกเขาไม่ควรปล่อยให้ใครมาทำร้ายหรือควบคุมพวกเขาและพวกเขาควรขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่ไว้ใจได้เมื่อพวกเขาประสบปัญหา ตอนจบ แนนรู้สึกภูมิใจที่ได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น เธอรู้ว่าประสบการณ์ที่เจ็บปวดนี้ได้กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญสำหรับเธอและสำหรับผู้อื่น ห้องบรรยายแนนกำลังบรรยายเรื่องราวของเธอต่อแต่ครั้งนี้เธอเน้นไปที่กลุ่มคนที่ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ แนน และฉันรู้ว่า ยังมีอีกหลายคนที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวด ความกลัว และความเงียบงัน พวกเขาไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เพราะกลัวการถูกตัดสิน กลัวการถูกมองว่าอ่อนแอหรือกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ แนน ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้น เพราะฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อน ฉันเคยคิดว่า ถ้าฉันขอความช่วยเหลือ ก็คงไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครช่วยฉันได้ ฉันจึงเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว จนเกือบจะสายเกินไป แนน แต่ฉันอยากบอกทุกคนว่าคุณไม่จำเป็นต้องเผชิญกับความเจ็บปวดนี้เพียงลำพัง มีคนมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน ครู หรือแม้แต่หน่วยงานต่างๆ ที่ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แนนแสดงข้อมูลและช่องทางการขอความช่วยเหลือต่างๆ เช่นหมายเลขโทรศัพท์เว็บไซต์หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง แนน อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลืออย่าเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว เสียงของคุณมีความสำคัญและคุณมีค่าอย่าปล่อยให้ความกลัว ปิดกั้นโอกาส ในการได้รับความช่วยเหลือและการเยียวยา ฉากเปลี่ยน ห้องบรรยายหลังจบการบรรยายหลายคนเข้ามาหาแนนเพื่อขอคำปรึกษาหรือเพียงแค่บอกว่าพวกเขารู้สึกขอบคุณที่แนนกล้าออกมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง แนนรู้ว่าการบรรยายครั้งนี้อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้แต่เธอหวังว่ามันจะช่วยให้คนที่กำลังประสบปัญหาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและกล้าที่จะขอความช่วยเหลือมากขึ้น แนน หนูเก่งมากแล้วที่กล้ามาถามพี่การบอกคนอื่นไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ เราต้องหาคนไว้ใจได้อาจจะเป็นครู พ่อแม่หรือเพื่อนสนิทที่เราคิดว่าเขาจะช่วยเราได้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ นักเรียนคนที่สอง พี่แนนคะแล้วถ้าคนรอบข้างไม่เข้าใจเราล่ะคะ แนน มันเป็นเรื่องยาก แต่เราต้องหาคนที่เข้าใจเราไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจเราแต่ก็มีคนที่จะเข้าใจเราอย่าท้อแท้นะ นักเรียนคนที่สาม พี่แนนคะหนูกลัวว่าถ้าบอกไปแล้ว มันจะแย่กว่าเดิมล่ะ แนน พี่เข้าใจความกลัวมันเป็นเรื่องปกติแต่การไม่บอกใครมันจะทำให้เราทุกข์ใจมากกว่าลองคิดดูว่าถ้าเราบอกไปแล้ว เราจะได้ความช่วยเหลือและมันจะดีขึ้น ไหม นักเรียนคนที่สี่ พี่แนนคะแล้วถ้าคนทำร้ายเราเป็นคนในครอบครัวล่ะคะ แนน นี่เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่เราต้องหาคนช่วยอาจจะเป็นญาติเพื่อนบ้านหรือแม้แต่สายด่วนที่ช่วยเหลือผู้ถูกทำร้ายอย่าทนอยู่คนเดียว นะ นักเรียนคนที่ห้า พี่แนนคะหนูอยากรู้ว่าพี่แนนผ่านมันมาได้ยังไง แนน มันไม่ง่ายเลยแต่ฉันมีครอบครัวและเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือฉันและฉันก็พยายาม ที่จะรักษาตัวเอง และให้อภัยตัวเองทุกอย่างใช้เวลา นะ ตอนจบ แนนรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือนักเรียนและหวังว่าพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดและความยากลำบากไปได้ ที่เยียวยา แนน แกยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่เหรอ แนน ฉันไม่รู้ฉันกลัวว่าจะเจ็บอีก เพื่อน แต่แกก็เข้มแข็งขึ้นมากแล้วนะ แกผ่านมันมาได้แล้ว แนน ฉันก็ไม่รู้ฉันกลัวว่าจะเจ็บอีก เพื่อน ความรักไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดนะ มันยังมีความสุขความอบอุ่นและความเข้าใจด้วย แกอย่าปิดกั้นตัวเอง นะ แนนรู้ว่าความรักครั้งใหม่นี้จะไม่เหมือนกับครั้งก่อนแต่เธอก็หวังว่ามันจะเป็นความรักที่สวยงามและยั่งยืน ตอนจบ แนนพบว่าหัวใจของเธอได้เยียวยาแล้วเธอพร้อมที่จะเปิดรับความรักใหม่ๆและมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ฉากเปิด ห้องทำงานของแนนแนนกำลังทำงานอย่างตั้งใจเธอโฟกัสกับงานเขียนของเธอโดยไม่สนใจสิ่งรบกวนใดๆ ตอนจบ แนนตัดสินใจที่จะมุ่งมั่นกับการใช้ชีวิตของตัวเองและก้าวต่อไปข้างหน้าโดยไม่ยึดติดกับความรักในอดีตเธอพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความเข้มแข็งและความมั่นใจในตัวเอง ฉากเปิด ห้องทำงานของแนนแนนกำลังนั่งเขียนจดหมายด้วยความตั้งใจใบหน้าของเธอแสดงออกถึงความหนักใจและความจริงจัง ป่องที่รัก ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งและยากจะบรรยายฉันขอโทษที่ต้องทำแบบนี้แต่ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทั้งสองคน ฉันรู้ว่าการตัดสินใจของฉันอาจจะทำให้เธอเจ็บปวด แต่ฉันขอให้เธอเข้าใจ ฉันพยายามแล้วที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้แต่ฉันทำไม่ได้ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังทำร้ายเธอและฉันก็ทำร้ายตัวเองด้วยเช่นกัน ฉันขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างฉันขอโทษที่ทำให้เธอต้องเสียใจฉันขอโทษที่ฉันไม่สามารถเป็นคนที่เธอต้องการได้ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจและให้อภัยฉัน ขอให้เธอโชคดีและมีความสุขในชีวิตต่อไป ด้วยความเคารพ แนน แนนพับจดหมายอย่างเรียบร้อยและใส่ลงในซองจดหมายเธอหยิบปากกาขึ้นมาและเขียนที่อยู่ของป้องลงบนซองจดหมาย ตอนจบ แนนรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยหลังจากที่ส่งจดหมายไปแล้วแม้ว่าเธอจะยังคงรู้สึกเศร้าและเสียใจอยู่บ้างแต่เธอก็รู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับเธอและเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับชีวิตของเธอ